เปาวลีรับไม่ใช่สเปคสามี ตุ้มๆเซ็กซี่ ปัญหาบนเตียงทำเจ็บตัว เมียตื่นมาถึงกับตกใจ คู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันครับ สาวเปาวลีลูกทุ่งสาวเสียงดี กับเอิร์ธ กานต์ กิจเจริญ ลูกชายคนเดียวของปากิ๊กนั้น มาเปิดใจชีวิตรักครอบครัวเรียกเสียงฮา เผยมุมที่แฟนๆนั้นอาจไม่เคยรู้ โดยสาวเปาวลีนั้นตอบคำถามพิธีกรว่า เชื่อหรือไม่ อยู่ด้วยกันไม่ถึงปี แต่เอิร์ธมีเรื่องขัดใจ อยากสั่งเมียไปทำหน้าอก เปาบอกว่าเชื่อ เพราะเปาไม่ใช่สเปคเอิร์ธเลยนะ สเปคเขาต้องตุ้มๆ เซ็กซี่เซ็กซี่ โดยเอิร์ธพร้อมเปย์ให้เมียไปทำหน้าอก ถ้าเขาอยากทำ แต่ถ้าเขาไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร ลูกทุ่งสาวบอกด้วยว่าตัวเองเซ็กซี่จากภายในสู่ภายนอก เราพอใจที่แม่ให้มา อยู่แบบนี้ก็พอตัวดี เผื่อมีลูกวันข้างหน้าอาจจะใหญ่กว่านี้ แต่งงานไม่ทันไรมีปัญหาเรื่องบนเตียง สาวเปานะครับเผยว่าเอิร์ธละเมอหนักทุกคืน คืนแรกหลังทรงตัว ละเมอลุกขึ้นจากเตียงตอนตี 3 พอถามว่าจะไปไหน สามีบอกว่าจะไปดูรถมาส่งไกล ก่อนจะตื่นมารู้สึกตัวเองละเมอ บางคืนก็ละเมอมานั่งปลายเตียง จนสาวเปาตื่นขึ้นมาแล้วตกใจก็เคยมาแล้ว เปาเผยต่อด้วยว่า ตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกำลังนอนอยู่ ละเมอตบเมียเฉย ตบเข้ามาที่แขน แล้วมือเขาใหญ่ จนเปาบอกว่าก็ไหล่แทบทรุดไปเลย พอถามเขาว่าทำอะไรเจ็บ เขาก็บอกตียุง ด้านภรรยาเผยอยากหาสถานที่ใหม่ปั๊มลูก เพราะอยากไปท่องเที่ยว ถ้าหมดช่วงโควิดนั้นก็อยากไปเที่ยว คู่รักต่างวัยสร้างตัว ขยันทำงานทั้งคู่หาเงินสร้างรายได้ หวังเก็บเงินให้ลูกด้วย โดยเปานั้นได้พูดถึงเอิร์ธสามีด้วยว่า เขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาขยัน อดทนเป็นผู้นำครอบครัวได้ ช่วงเศรษฐกิจที่แย่โควิดนั้นเขาก็เครียด อยากบอกเขาไม่ต้องเครียด แม้รายได้หายไป ก็ใช้ชีวิตปกติไม่ต้องไขว่คว้าอะไรมากมาย ไม่ต้องเครียด ขณะที่เอิร์ธเผยถึงเปาภรรยาด้วยว่า อยากให้เขาดูแลสุขภาพ เพราะต้องทำงานกลางคืน แต่คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ก็เหมือนกันไม่ต้องเครียด เหมือนเราได้พักผ่อนช่วงนี้ คู่รักสามีภรรยากล่าวทิ้งท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ